ครับเทคนิคมอเตอร์นะฮะวันนี้อยู่กับเทคนิคมอเตอร์ ผมอีกแล้วคนเดิม นะครับ วันนี้อยู่งานซ่อมมอเตอร์สตาร์ทTB45 หรือ GK45 นะครับ TB42 TB45 GK45 คือรุ่นเดียวกันนะครับผม ก็อันนี้ เสียหายมาหนักเลยนะครับผม นี่ฮะ ฟีลเสีย ทุ่นนะครับ ทุ่นก็เสียนะครับชุดเฟือง เสียหัวเฟือง สึกเสียนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าซ่อมแล้วเป็นไงนะฮะเดี๋ยวรอทีมช่างซ่อมสักครู่แล้วไปดูกันว่า จะ work ไหม ผมบอกเลยว่าซ่อมไปแล้วเหมือนได้ใหม่แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเค ตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับมอเตอร์สตาร์ท TB45 หรือเรียกอีกชื่อว่า GK45 หรืออีกชื่อหนึ่ง TB42 นะครับผม นี่ฮะ สังเกตงานซ่อมเรานะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะ เหมือนตัวมอเตอร์สตาร์ท K11 ในคลิปก่อนเลยนะครับผม ก็ สวยงามนะครับ พร้อมไปใส่ได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูครับ บอกเลยครับว่าไดอย่างแรงเลยนะฮะตัวนี้ สตาร์ทเครื่องติดแน่นอนนะครับ เครื่องไม่หลุดด้วยครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ